คุณผู้ชมหลายๆคนครับอาจจะเริ่มสงสัยแล้วครับว่าตัวเองเนี่ยมีอาการอยู่ในกลุ่มที่เรียกว่าภาวะสมองเสื่อมหรือเปล่าหรือว่าคนใกล้ตัวที่คุ้นเคยกันอาจจะเป็นญาติอาจจะเป็นเพื่อนเนี่ยเขาอยู่ในภาวะเสี่ยงของภาวะสมองเสื่อมหรือเปล่าอาจารย์มีวิธีที่จะสังเกตง่ายๆไหมครับว่านี่แหละคืออาการของสภาวะสมองเสื่อมครับ
เราเรียกว่าอาการเตือนสัญญาณเตือนนะคะ
อาการเตือน ได้ครับ
ค่ะซึ่งจริงๆ ถ้าสัญญาณเตือนอันนี้มันเป็นไปมากขึ้นเรื่อยๆมันมีความเสี่ยงนะคะ คนดีสมองเสื่อมไม่ได้เป็นเฉพาะเรื่องความจำอย่างเดียวแต่ว่าเมื่อเราเริ่มต้นพูดถึงอัลไซเมอร์เราพูดถึงความจำก่อนเพราะฉะนั้นเราก็เลยเอาเรื่องของความจำมาเล่าให้ฟังนะคะ
อืม
อย่างที่ตามที่โชว์ขึ้นมาที่หน้าจอสูญเสียความจำระยะสั้น นะคะเมื่อกี้ที่อาจารย์เล่าให้คุณฟังนะคะว่าไปเมืองจีนมา7วันจำไม่ได้นะคะหรือว่าไปต่างจังหวัดมาวันกว่า2วันจำไม่ได้นะคะ
อืม
แล้วการจำไม่ได้นั้นมีผลกระทบต่อการทำงานและการใช้ชีวิตเอาตกลงทำนี้ไปหรือยังเอาทำไปแล้วทำอีกเช่น
อืม
กินยาไปแล้วว่าจำไม่ได้ว่ากินไปแล้วกินแล้วกินอีกนะคุณลืมกินยานี่ใครๆก็ลืมได้ค่ะนะอาจารย์ว่าหมออาจารย์เต้ก็อาจจะเป็นอาจารย์อ้อยก็อาจจะเป็น
อืม มีบ้างมีบ้าง
คุณลืมกินยาได้แต่คุณกินแล้วลืมไม่ได้นะคะ
อา
เมื่อที่คุณกินนะคุณต้องบอกว่านี่ฉันกินยามื้อนี้แล้ว นะคะไปแล้วแล้วก็จริงๆเขาบอกเอ๊ะกินไปหรือยังวะอะไรทั้งอันนี้ไม่ได้กินแล้วลืมไม่ได้
ครับ ครับ
นะคะมันไปกระทบกับชีวิตประจำวันหรือเปล่าถัดไปค่ะสิ่งที่เคยทำเป็นประจำเริ่มทำไม่เป็นเช่น
อืม
คนไข้เคยทำไข่พะโล้รสเลิศลูกบอกไม่เคยกินไข่พะโล้ที่ไหนมาอยู่กรุงเทพไม่เคยมีไข่พะโล้อันไหนที่เหมือนแม่ทำ กลับไปแม่ทำไข่พะโล้ไว้ให้ปรากฏว่ารสชาติไม่ใช่ซะแล้ว
<chuckles> อา
แล้ววันที่เขาบอกว่าจะต้องเอาแม่มาหาอาจารย์เนี่ยเขาบอกอาจารย์เปิดฝาหม้อไปไข่พะโล้ทั้งหม้อของแม่ไข่10 ฟองแม่ต้มไข่แล้วไม่ได้ปอกเปลือกครับแล้วโยนลงไปในน้ำพะโล้อันนี้ผิดปกตินะคะคนที่เคยทำได้เป็นประจำเคยทำได้ดีอ่ะถ้าอาจารย์ขนาดอาจารย์อ้อยทำไข่พะโล้ไม่เป็นอาจารย์อ้อยก็รู้ว่าต้องต้มไข่และต้องปอกเปลือกทำน้ำพะโล้แล้วอาจารย์ต้องเอาไข่ที่ปอกเปลือกแล้วมาใส่ถ้าคนที่เคยทำประจำ
อืม อืม
เอาไข่ ที่ต้มแล้วทั้งเปลือกมาใส่อันนี้ผิดแล้วค่ะมัน
อืม
ผิดแบบที่ไม่ใช่ไม่ต้องขนาดแม่ครัวนะคะคนไม่ใช่แม่ครัวก็ไม่ได้นะคะลืมปรุงอาหารรสเพี้ยนไปนะคะ บอกจะผัดกะเพราแม่เอาโหระพามาใส่นะคะหรือว่าจริงๆขั้นตอนทุกทีแม่เคยสอนมาว่าจะต้องใส่นี้ก่อนใส่นี้ก่อนแล้วนี้ใส่ทีหลังแม่ก็ใส่มั่วไปหมดเลยอาจารย์บอกไม่เป็นไรเอาใส่อะไรก่อนก็ได้เหมือนกันบอกเอ้าก็แต่ก่อนที่สอนหนูแบบนึงทำไมตอนนี้แม่มาทำอีกแบบนึงนะคะ
อืม อืม
ขับรถนี่เหมือนกันค่ะตอนขาไปขับได้นะตอนขากลับ ไปไม่เป็นแล้วนะคะไปไม่เป็นเอ้าแล้วยังไงฉันใส่กุญแจรถแล้วยังไงแล้วไงต่อนะถามไอ้คนนั่งข้างๆของนั่งข้างๆเอาก็เธอเป็นคนขับฉันจะรู้ได้ไงว่าทำอะไรต่อนะคะแล้วมันก็หายไปแล้วเดี๋ยวมันอาจจะกลับมาแล้วเดี๋ยวต่อไปมันก็ชักจะเลือนๆเอ๊ะไม่รู้จะต้องทำยังไงต่อประมาณนี้นะคะของที่เคยทำเป็นประจำเริ่มทำไม่ได้และมันจะเสียของที่ซับซ้อนก่อนค่ะเช่นการทำกับข้าวนะคะการวางแผนการทำบัญชี
อืม โอ้โฮ อืม ครับ อือฮึ
ทุกปีเคย ทำ จ่ายเงินค่าภาษีนะคะทำภาษีได้เคยมีคอนโดอยู่นะคะเคยมีห้องเช่าอยู่100 กว่าห้อง200ห้องทำบัญชีเรียบร้อยตอนนี้ชักจะไม่ได้แล้วใครมาจ่ายเงินแล้วลงไม่ถูกแล้วว่าคนนี้อยู่ห้องไหนยังไงทั้งหลายแล้วใบเสร็จออกไปแล้วยังไงไม่มาทบทวนทำไม่ได้ละอันเนี้ย
อือฮึ
ผิดปกติค่ะ ถัดไปเลยค่ะพูดนะคะคนไข้ที่เป็นสมองเสื่อมชนิดอัลไซเมอร์ที่อาจารย์บอกพื้นที่ที่เราบันทึกความจำไว้เนี่ยค่ะมันจะอยู่ในพื้นที่ที่อยู่ตรงแถวๆทัดดอกไม้
ครับ อือฮึ
นะคะตรงนี้จะเป็นที่ที่เราจะบันทึกความจำลงไปในขั้นที่เป็นสมองเสื่อมเสียเรื่องความจำแล้วเนี่ยมันจะเสียพื้นที่ถัดไปพื้นที่ถัดไปคือพื้นที่เรื่องของภาษาค่ะ คนไข้จะพูดไม่ถูกเรียกไม่ถูกเรียกไม่ได้เริ่มต้นจากการเรียกไม่ได้ก่อน
อือฮึ
ที่เราเรียก naming ค่ะเรียกชื่อสิ่งของไม่ได้นะคะ ถามว่าอันนี้อะไร นะคะอ๋อเอาไว้ใช้เขียนนะอาจารย์เอาไว้ใช้เขียนนะคะเขาไม่เรียกอาจารย์ว่าปากกา
อือฮึ อือฮึ
เขาบอกว่าใช้เขียนหรือบางคนก็บอกว่าเรียกว่าดินสอแต่ถ้าคนมีการศึกษาคุณต้องบอกได้ว่านี่คือดินสอหรือคือปากกาค่ะยกเว้นในปากกาไอ้ดินสอกดๆที่มันซับซ้อนมากอันนั้นช่วยไม่ได้แล้วแต่ถ้าเห็นชัดเจนว่าอันนี้เป็นอย่างนี้นะคะต้องแยกได้ว่าอันนี้ปากกาอันนี้ดินสอต้องเอาให้ชัดไม่ใช่ไอ้ที่ใช้เขียนนะหมอไอ้ที่ใช้เขียนนะคะหรือคนไข้เรียกไม้กวาดไม่ถูกไอ้ที่เอาขี้ผงมารวมกันนะคะคนไข้เรียกทีวีไม่ถูกบอกว่าไปเปิดไอ้ตู้ฉายหนังให้หน่อยอย่างนี้ค่ะอันนี้ผิดปกติเราจะเริ่มต้นได้เรียก
อือฮึ อือฮึ <chuckles> อือฮึ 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 อืม
naming ไม่ถูกแต่ว่าเรียกชื่อคนเนี่ยนะคะมันเจอได้ในคนทั่วๆไปนะแต่ว่าถ้าเรียกชื่อสิ่งของไม่ถูกอันนี้ค่ะผิดปกติถัดไปค่ะ
ครับ อือฮึ
ไม่รู้เวลาและสถานที่นะคะจะงง นะคะเห็นนาฬิกาตรงนี้เห็นว่า10 โมงแต่ก็ไม่รู้ว่า10ไหนนะคะไม่รู้ว่าเป็น 10 โมงเช้า10
อ๋อ
โมงเย็นหรืออะไรทั้งหลายแหล่นะคะแล้วก็สถานที่ก็ดูไม่ออก
ครับ
เพราะตอนนี้ฉันอยู่ในงานศพ นะคะตอนนี้กำลังเวียนเทียนอันนี้อยู่ที่วัดอยู่ที่โบสถ์ก็ดูแล้วงง
อือฮึ
เอาแม่ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันเอางงละเอ๊ะเราอยู่ตลาดหรือเปล่านะคะพาไปโรงพยาบาลตอนแรกก็รู้ว่าโรงพยาบาลอันนี้มาโรงพยาบาลรามาพอตรงเนี้ยนึกไม่ออกแล้วแม่ตอนนี้เราเรียกอยู่ที่ไหนแม่เคยเจออาจารย์หรือเปล่า
อือฮึ
เหมือนกับเจอนะแล้วตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันแม่อ๋อสงสัยจะเป็นที่วัดหรือเปล่าเราเจอกันหรือเปล่าตอนนี้เป็นที่วัดหรือเปล่าไม่รู้แล้วว่าตรงนี้คือโรงพยาบาลค่ะ
อือฮึ
เรารู้จักว่ามันเป็นโรงพยาบาลเนี่ยมันไม่ได้มีเขียนป้ายว่าโรงพยาบาลอย่างเดียวมันมีสิ่งแวดล้อมถูกไหมคะอาจารย์เต้รู้ว่า
ใช่
อันนี้คือสิ่งแวดล้อมอันนี้คือโรงพยาบาลนะคะถึงบางโรงจะคนน้อยบางโรงจะคนเยอะแต่มันจะมีอะไรบางอย่างที่เรารู้ว่านี่คือโรงพยาบาลแต่คนไข้อยากจะไม่รู้นะคะไม่รู้เวลาไม่รู้สถานที่ถัดไปค่ะ ตัดสินใจไม่ได้ นะคะถามว่าแม่ไปกินข้าวกันถามว่าแม่เอาอะไรกินก๋วยเตี๋ยว ทุกทีเขาก็จะบอกเรา นะคะว่าอย่างนี้เขาก็จะกินเส้นเล็กถ้าเป็น ต้มยำไอ้ถ้าอย่างนี้ถ้าเป็นต้มยำเขาจะกินเส้นเล็กต้มยำ
อืม
เราก็เกือบจะสั่งให้เขาละเรานึกว่าอ่ะเดี๋ยวถามเขาก่อนตกลงเอาอะไรเขาบอกแล้วแต่คุณอ่ะ แล้วแต่คุณขึ้นมาแล้วอันนี้ที่จริงเราเป็นลูกเขาทุกทีเขาไม่เคยเรียกเราว่าคุณเอาอันนี้สับสนไปแล้วฉันกลายเป็นใครไปแล้ววะเนี่ยนะคะแล้วแต่คุณไปแล้วเขาไม่ตัดสินใจ
<chuckles> ครับ อ่า
นะคะตกลงเอาอันไหนดีถ้าไปเจอของอย่างนี้ตกลงเอาสีไหนดีคะ นะคะเราจะซื้อของนี้ตกลงว่าจะมาซื้ออันเนี้ยแล้วตกลงมันมีสองสีเนี่ยจะเอาอะไรแล้วแต่คุณก็เขาเป็นคนบอกเราว่าเขาอยากได้
อืม
นะคะแต่ว่าตอนนี้ไม่เอาแล้วไม่ตัดสินใจแล้ว
อืม
นะคะแล้วก็เป็นอะไรที่บางครั้งก็ตัดสินใจก็ยากนะคะหรือว่าเพี้ยนเช่น คนบางคนที่เริ่มเป็นสมองเสื่อมอาจจะยังขับรถได้อยู่
ครับ
พอขับไปขับมาเกิดบังเอิญลืมกุญแจไว้ข้างใน แล้วก็ทำรุ่นโบราณคือกดล็อกประตูแล้วก็มันปิดประตูปึ้งไปเลยอะค่ะกุญแจยังอยู่ข้างในเลยอะ
อืม
และยังเคยเจอคนไข้ขนาดเครื่องยังติดอยู่เลยนะคะยังบึ้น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 อยู่เลยแต่ว่ากดล็อกประตูเข้าไปแล้วก็ปิดไปเลยนะคะปรากฏว่าเอ๊ะแล้วจะทำไงดีล่ะพอเดินอ้าวตายแล้วกุญแจอยู่ข้างใน
อืม
มันจะต้องตัดสินใจอะไร คนส่วนใหญ่ก็จะดูว่าโทรไปหาสุดที่รักที่บ้านเลยเธอเอากุญแจสำรองมาให้หน่อยนะคะหรือบางทีเราก็จะตามช่างกุญแจไม่อยากให้ที่บ้านรู้เนาะที่บ้านรู้อาจจะต้องมาอาละวาดเราทีหลังอีกนะคะประมาณนี้นะ
อาจจะเป็นเรื่องใหญ่ <chuckles>
<laughs> กลายเป็นเรื่องใหญ่กว่าอีกเฮ้ยไปตามช่างกุญแจให้หน่อยอย่างเงียบไว้นั่งเงียบไว้ตามช่างกุญแจหน่อยมาแต่คนไข้ของอาจารย์ไม่ตามช่างกุญแจค่ะหาก้อนหินมาทุบเลยค่ะมาทุบกระจกเลย
อ๋อ
อันนี้คือการตัดสินใจซึ่งมันไม่เหมาะสมค่ะมันไม่เหมาะสมกับการแก้ปัญหาในระดับที่จริงๆเขาเคยแก้ปัญหาได้อันนี้ผิดนะคะอันนี้ผิดปกติเลยนะคะถัดไปค่ะถ้าเราพูดถึงความรักความอบอุ่นความกตัญญูคนไข้ก็จะงงๆนะคะ
ฮะ อืม อืม ครับ ครับ อืม
เขามาลดน้ำทำอะไรนั่นเป็นยังไงอันนี้เขามากราบขอพรเอาเป็นยังไง แล้วมันจะพรยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะประมาณนี้เขาก็จะแสดงออกให้เราเห็นว่าเขาไม่เข้าใจ
อืม
สิ่งที่มันเป็นเรื่องของนามธรรมซึ่งอันเนี้ยไม่ง่ายเหมือนกันนะคะแต่ว่าถ้าคุณอยู่กับเขา คุณจะรู้เลยว่าเอ้ย แม่เขาไม่เข้าใจอ่ะตอนแรกเราอาจจะคิดว่าเฮ้ยเขาฟังเราไม่รู้เรื่องเพราะเวลาเราพูดเร็วไปไหมแต่ว่าในที่สุดเขาก็จะงงๆเอาแม่เราต้องไปอย่างนี้อะไรนะคะ
อืม
ตรงนี้เข้ามาอย่างนี้เอา พอถึงเวลาเราจะไปงานแต่งงานเราเป็นญาติทางฝ่ายเจ้าสาวเขาเอาขนมมาให้อันนี้ก็คือมาส่ง และมาส่งข่าวว่าลูกสาวบ้านนี้เขาจะแต่งงานเอานี่มาทำไมมายังไงบอกอ๋อบ้านนี้เขาส่งมาเขาส่งมาทำไมคือไม่ให้เขาเข้าใจว่า
อืม
ไอ้อันนี้มันคือสื่อถึงอะไรนะคะซึ่งแต่ก่อนนี้เขาเข้าใจนึกออกไหมคะอันนี้ก็คือสูญเสียไปเลยว่าอันนี้กลับเป็นสัญลักษณ์ของอะไรยังไงเนี่ยอันนี้จะหายไป
อืม อืม อืม
นะคะถัดไปค่ะคนไข้ก็จะมีการวางของผิดที่แบบแปลกๆนะคะตู้เย็นนี่จะเป็นจำเลยมากเลยแล้วก็อาจารย์ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมคนไข้อาจารย์เนี่ยชอบเก็บของทั้งหลายแหล่ที่เราคิดว่าตัวเองมีค่าไว้ในตู้เย็นเช่นนะคะกระเป๋าสตางค์
ครับ
กุญแจมอเตอร์ไซค์อะค่ะกุญแจมอเตอร์ไซค์โยนเข้าตู้เย็นเลยอะนะคะลูกมันหาแทบเต็มบ้านเต็มเมืองพอเปิดขึ้นมาตายตายอยู่ในนี้ไออันที่เจ็บปวดมากคือกล้องถ่ายรูปค่ะนะคะสมัยก่อนมีกล้องถ่ายรูปเนาะนะคะเดี๋ยวนี้โทรศัพท์มือถือก็โยนเข้าช่องฟรีซนะคะลูกมันบอกอาจารย์ค่ะหนูซื้อให้ทุกเดือนอาจารย์ก็บอกเธอไม่ต้องไปซื้อสมาร์ทโฟนแล้วเธอไปซื้อละ500 ก็แล้วกันเธอไม่ต้องไปนั่ง
อา อืม นี่เป็นปุ่มกด <chuckles>
smart แล้วถ้ามันเสีย500เธอก็ซื้อไว้ทั้งโหลหนึ่งแล้วกันพอถึงเวลาก็บอกเขาว่าเอาซิมเบอร์นี้มานะคะประมาณนี้เพราะแม่เอาเข้าช่อง freeze นะคะเอาเข้าเครื่องซักผ้านี่เข้าใจได้นะลืมแต่เอาเข้าช่อง
อืม
freeze เนี่ยไม่ได้ค่ะนะคะ
อืม
ใส่บาตรเสร็จแล้วนะคะใส่บาตรเสร็จแล้วเนี่ยค่ะไอ้ชามใส่บาตรซึ่งจริงๆแม่จะต้องเอามาเอาข้าวนี่ไปให้นกกินมาล้างวางปรากฏว่าแม่เอาขันใส่บาตรทั้งอันแค่ช่องแค่ตู้เย็นเลยอะนะคะหรือ คนไข้อะเก็บรองเท้าคู่นี้หลานซื้อให้ใหม่โอ้โหชอบมากปรากฏว่าไงอะหนูเห็นอยู่ในตู้เสื้อผ้าอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เอารองเท้าไม่ได้ห่อด้วยนะคะไม่ได้ห่อด้วยอาจารย์ก็ไปหมกอยู่ข้างล่างไอ้ชั้นล่างอะหนูก็เอ๊ะอะไรว่ามันเหมือนกับมีดินดินอยู่พอหนูไปดูใต้แล้วนะคะข้างล่างนั้นก็เป็นช่องใส่กางเกงอยู่แม่ก็แอบเอารองเท้าซุกเข้าไปอยู่ตรงนั้นนะคะอันเนี้ยผิดแล้วค่ะมันไม่ใช่มันนะ
อืม ครับ
ถัดไปครับอารมณ์หรือพฤติกรรมเปลี่ยนแปลงไปได้นะคะโดยที่อันนี้เจอบ่อยในคนไข้สมองเสื่อมจากเรื่องของหลอดเลือดไปเลี้ยงสมองไม่ดี ถ้าหลอดเลือดไปเลี้ยงสมองส่วนด้านหน้าไม่ค่อยดีนะคะคนไข้จะคุมอารมณ์ไม่ค่อยได้ มารยาทไม่มีทำอะไรตามใจตัวนึกจะปี๊ดก็ปี๊ดนะคะควบคุมไม่ได้เพราะว่าพื้นที่ในการควบคุมตรงนี้มันเป็นการบูรณาการของสมองหลายอย่างมากนะคะเพราะฉะนั้นมันก็จะนั่นไปแล้วก็เรื่องแต่งเนื้อแต่งตัวเรื่อง
อืม อืม อืม
performance ของเขาเรื่องมารยาทเขาที่เขาเคยเนียบของเขาแบบนึงเนี่ยมันเสียไปเลยค่ะมันไม่น่าเชื่อเลยว่าเราเห็นเขามา
อืม
20-30 ปีเขาขนาดระดับอย่างนี้นะคะแต่ว่าวันนี้เขาทำอะไรอีกแบบหนึ่ง ลูกก็รับไม่ได้ลูกก็แบบแย่มากแล้วก็ไม่ยอมให้เขาออกมาอีกเลยเพราะรู้สึกอับอายขายหน้ามากคนดี
อืม อืม
มันเป็นโรค มันเป็นความผิดปกติอยู่ดีๆพ่อก็ไปยืนฉี่ที่เขากำลังเวียนเทียนกันอยู่อะพ่อหลบไปนิดนึงแล้วพ่อไปยืนฉี่ตอนนั้นโอ๊ยหนูไม่รู้จะเอาหน้าไว้ที่ไหนอาจารย์บอกไม่ต้องไว้ที่ไหนไว้ที่หน้าคุณนี่แหละ แล้วคุณก็บอกเขาไปบอกว่าพ่อสมองไม่ค่อยดีต่อไปข้างหน้าพอเขาเห็นพ่อถอยๆไปทำท่าจะฉี่มีคนเอากระป๋องมาลองให้เลยอะค่ะแล้วพ่อก็จะรอตอนหลังพ่ออยู่กันไปเวียนเทียนไปหลายปีพอพ่อจะฉี่พ่อแอบหลบไปแล้วคอยดูว่ากระป๋องมาหรือยังนึกออกไหมคะนะขณะที่แบบความจำเขาไม่ดีแต่เขายังนึกออกว่าเขามาตรงนี้จะมีคนเอากระป๋องมารอคุณไม่ต้องอายของพวกนี้เจอได้เรื่อยๆค่ะ
อา อืม ครับ
ถัดไปน่าจะเป็นอันสุดท้ายแล้วค่ะคุณดีไหม
น่าจะยังมีอีกครับอาจารย์
นะคะบุคลิกภาพเหมือนกันค่ะเรื่องของการแต่งเนื้อแต่งตัวการวางตัวนะคะการทักทายคนนะฮะ
ครับผม ครับ
ล่วงเกินคนบางทีคนไม่รู้จักก็ไปพูดจาเล่นหัวกับเขาหรือว่าไป นั่นไปเด็กลูกของใครก็ไม่รู้ไป ทำอะไรที่มันดูไม่เหมาะสมนะคะคนที่เขาเป็นคนอ้วนพุงใหญ่ก็เดินไปลูบพุงเขาบอกเฮ้ยพุงอย่างนี้ไม่ไหวเลยนะไม่ดีกับสุขภาพเฮ้ยเขาจะตีเอาไหมนะคะว่าจริงๆอันนี้ไม่เหมาะสมนั่นก็คือบุคลิกภาพเปลี่ยนไปจากการที่รู้ว่าควรไม่ควรอยู่ตรงไหนก็เปลี่ยนไปอาบน้ำแต่งตัวเสื้อผ้าก็เสียไปค่ะนะคะประมาณนี้ค่ะ
ครับ ครับงานที่10ครับอาจารย์
ความคิดริเริ่มนะคะก็คือปกติเขาจะเป็นคนที่อยากไป มีสังคมมีอะไรทั้งหลายแหละปรากฏว่าเขาก็ไม่เอาแล้ว
ครับ
นะคะเขาก็จะไม่เอาแล้ว ชวนไปเคยฟังดนตรีในสวนตอนช่วงนี้ของปีก็จะไปฟังกันไม่ร้อนมากอากาศไม่ร้อนฝนไม่ตกอะไรทั้งหลายแหละเขาก็จะไม่ไปเคยดูโขนดูอะไรเสียไปหมดเลยนะคะเขาก็ไม่ไปอีกแล้วของที่เขาเคยชอบไม่ชอบไอ้ความคิดริเริ่มนี่คือหมายถึงว่าไม่ต้องไปทำโปรเจกต์ใหม่เลยละค่ะนี่คือว่าฉันจะไปทำอะไรอย่างไรในอะไรที่แตกต่างจากชีวิตเดิมๆที่มีอยู่อันนี้เขาจะหายไปเลยค่ะเขาจะเสียไปเลยนะคะอันนี้ก็คือเป็น10สัญญาณเตือนค่ะคนดี
อืม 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 อ่าครับ ครับอาจารย์ครับ
ค่ะ
สัญญาณที่ว่าเนี่ยครับจะต้องเกิดครบทุกข้อไหมครับหรือว่าแค่ข้อเดียวก็เริ่มน่าจะต้องเอะใจแล้วอาจารย์
ไม่เลยค่ะ ใช่ค่ะ ข้อเดียวเลยค่ะ ข้อเดียวนะคะเพราะในการวินิจฉัยเราใช้ข้อเดียวนะคะเราใช้ข้อเดียวเพียงแต่ว่า
ครับ
มันเกิดขึ้นในหลายส่วนของสมองครับมันอาจจะเกิดตรงนี้ก็ได้เกิดตรงนี้ก็ได้แล้วแต่ว่ารากของมันหรือเหตุของมันมาจากอะไรนะคะ